วันนี้ก็ขึ้นไปบนนั้นนะบนวิหารที่กำลังซ่อม มาก็เดินเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปถึงพระรูปของพระเมตยะ เขาใช้ไม้แกะสลักตั้งแต่สมัย2471เสร็จตั้งแต่ยุคนี้ เป็นวิหารเก่า รวมเบ็ดเสร็จก็คงเป็น100 ปี เริ่มจริงๆเนี่ยแต่กว่าจะเสร็จ วิหารนี้สร้างมาเป็นร้อยๆปีแล้ว แต่นี้ก็ เขาช่างก็ทำนั่งร้านก็เลยเดินขึ้นมา แต่นี้ก็เลย ไปเห็นพระรูปของพระเมตยะโพธิสัตว์ที่แกะสลัก มาก็เลยบอกโยมว่าเนี่ย ตอนเนี้ย พระโพธิสัตว์ท่านบำเพ็ญบารมีเต็มแล้ว ตอนนี้รออยู่ในชั้นดุสิต อาจจะออกมาหรือมาบำเพ็ญหรือมาเกิดที่นู่นที่นี่ก็เพียงเพื่อมาอนุเคราะห์แต่จริงๆบารมีเนี่ยลุยมาเต็มอัตราแล้ว ฉะนั้น มีโอกาสพลาดแค่องค์นี้องค์เดียว แล้วได้อีกหนึ่งองค์นะในภัทรกัปในภัทรกัป แต่ถ้าเลยจากพระศรีอริยเมตไตรหรือพระเมตยะพุทธเจ้าแล้วจะกลายเป็นสุญญกัป เป็นกัปที่ไม่มีพุทธเจ้าไปอีกยาวนานเราจะไม่เห็นคำว่าพุทโธก็ดี เราจะไม่รู้จักการเจริญพุทธคุณเลย เนี่ยท่านทั้งหลาย พอจะแก้ตัวไหวไหมเนี่ยเหลือรถด่วนขบวนสุดท้าย อีกขบวนเดียวเอง ไม่มีพระปัจเจกด้วยครับ ไม่มี พระปัจเจกก็มาเกิดในอสุญญกัปเนี่ย มาเกิดในกัปที่พระพุทธเจ้ามาบำเพ็ญบารมีมาอะไรนี่นั่นในตอนนี้เราจะรู้สึกว่าจะโล่งกันเลยทีนี้ โอ้ยแต่เนี่ย ไปเกิดเป็นหอยเป็นทากเป็นกบเป็นเขียดกันไป ใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้แหละ งั้นก็เรียนเรื่องสังสารวัฏก็กำหนดหมายกันให้ดี มีโอกาสพลาดสูง เป็นพระก็ดีเป็นนักบวชก็ดีก็พลาด เยอะแยะหมด มัน บางทีอยู่ใกล้กองไฟเนี่ยมันได้ประโยชน์ และมันก็ได้โทษ ไอ้ประโยชน์มันก็ได้เร็วกว่าคนอื่นนะ ถ้าประโยชน์จากการอยู่ใกล้กองไฟ แต่ถ้าพลาดขึ้นมาก็ล้มเข้ากองไฟเลยเนี่ยไฟไหม้ตายเลย งั้นการเข้ามาสู่ในความภาวะความเป็น พระศาสนาในฐานะเป็นพระสงฆ์ มันก็เป็นอย่างนั้น ถ้าใครล้มลงไปบ้างก็แปลว่าพลาด แต่ว่า ยังไงท่านก็ชื่อว่าได้มาฝังตนเองไว้ ในพระรัตนตรัยแล้ว ก็ปรารถนาว่าในสังสารวัฏท่านจะพ้นทุกข์ได้ มีเยอะแยะหมด จากพระสงฆ์ก็พลาดไปเป็นพญานาค จากพระสงฆ์ก็พลาด ไปเป็นยักษ์ สาตาคิริยักษ์เหมวัตยักษ์พร้อมด้วยบริวารเนี่ยมาจากพระสงฆ์ที่เคร่งครัด แต่พลาด เนี่ยนะ หรือหมู่ตระกูลพญานาค พญานาคทั้งหลาย การนาคราชเนี่ยอันนี้ก็มาจากเณร ฉะนั้น แค่เห็นคนล้มแล้วอย่าข้าม เราเคยพลาดพลากเราเคยพลาดมานักต่อนักในสังสารวัฏนี้ ให้กรุณาซึ่งกันและกันแล้วก็เข้าใจ นะเข้าใจ นั้นความเป็นพุทธบริษัทนี้ต้องเข้มแข็งมากทางด้านจิตใจต้องเข้มแข็ง